สัจกรฉลาด ชื่อเล่นชื่อเพิร์ลครับ
พีคพิมพลพนิษฐธรรมรงค์ครับ
สิบหกครับ
สิบแปดครับ
คุณพี่
สวัสดีจ้ะ
ปีนี้ยี่สิบเจ็ด
ปีนี้ยี่สิบหกอัสสัมชัญครับ มหาวิทยาลัยนะครับ จบจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิศวกรรมศาสตร์ สาขานานาชาติ อุตสาหการและการจัดการครับ
ชื่อยาว
Industrial Management System
มัธยมจบโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณครับ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย มหิดล คือพระนาม เอาชื่อเต็มปะล่ะ
อ๋อ
ไม่เอา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาครับ สีดำ
สีฟ้า
เกิดวันพฤหัส
พฤหัสเหมือนกัน เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
พฤหัส
ผมเกิดก่อน
ผมเกิดที่หลัง
ผมเกิดก่อน
ผมเกิดที่หลังพฤหัส
โอเคแต่ว่าคุณเกิดตามผม
ขอโทษนะ
มีพี่สาวครับ
ผมมีพี่สาวหนึ่งคน มีน้องชายอีกหนึ่งคน
ชอบเล่นฟุตบอลครับ
ผมเตะบอลเหมือนกันเตะบอลเหมือนกัน
อยากโดนเตะ
เฮ้ย ได้นะ ผมผมพร้อมนะ
เอาล่ะเอาล่ะ
มาเลย
introvert ครับ
ให้พูดใหม่
Talkative introvert
ผมเป็น introvert เหมือนกันครับ คุณ
ส่วนมากผมเรียกเขาเจ้านะ มันติดปากแบบเรียกแกล้งๆสวัสดีเจ้า
เจ้าเจ้าฮะ สวัสดีครับ ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติกันที่ดีครับ ผมชอบ
ไอ้เจ้า
ไม่ไอดิ
ไอ
ไอก็ได้ ไอก็ได้ ทุกแนวยกเว้นหนังผี
จริง ผมก็ไม่ค่อยอินหนังผี
ทำไมต้องรอให้พีคตอบก่อน
รอรอลอก
เราลอกเหรอ่ะ
Cast Away ครับ
เฮ้ย
เพราะเขาพูดบ่อยมากเลยเวลาอยู่ในอยู่ในอยู่ในกอง
อ๋อ ผมไปถ่าย <laughs> ใช่ใช่
เอะอะอะไรก็ วิลสัน
วิวสารของผมเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็น Mad Max อะไรเงี้ย รู้จักไหม
รู้จัก
ดูไหม ชอบไหม
ไม่เคยดู
นี่ พอดีเลย ผมว่ามันเป็นแนวที่เพร์ลน่าจะแบบบ้าเลือดอ่ะน่าจะชอบอะไรแบบนี้
เคยคิดจะดูหลายทีละ
ใช่ไหม
แต่มันดูแบบแห้งแล้งก็เลยแบบไม่ได้กดเข้าไปดู
เดี๋ยวผมเอาน้ำไปเสิร์ฟไม่ต้องห่วง เฮ้ย แต่หนังดี ยากันยุง
ผมโทรศัพท์แล้วกัน
โธ่คุณสัญญาณมันไม่มี
รู้ได้ไงเผื่อมีก็โทรให้คนมาช่วย
เออโอเคเออโอเค
โอ้โถเออ
งั้นเดี๋ยวผมเอาสัญญาณไปโทรศัพท์ไป
เอาทั้งเสาไปเลยเหรอ ชิงเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้
อื้อหือยังพูดไม่จบไง
กลองก็ยังไม่เคยเรียน
ไม่เคยเหมือนกัน แต่รออยู่เกือบละ
กีตาร์พอได้ ไวโอลินพอได้ รอดูในสลักรัก
ในละคร โคตรโหด เล่นเองทุกฉาก
จริง
เจ๋งจัด ผมเล่นผมตีกลองได้ครับ แล้วก็เล่นกีตาร์พอได้ ชอบตีกลองเลย
เชื่อเชื่อเชื่อ
กลองยาวเหรอ
กลองยาวก็ชอบ
หรือกลองสั้น
กลองสั้นก็ก็ได้หมด
ชอบทำอาหารที่จริงแล้วถ้ามีเวลาแล้วก็ชอบทำอะไรที่มันมีกระบวนการเยอะๆ เช่น ไข่เจียวกะเพราไก่
ก็หลายอย่าง
ใช่
ไหนจะต้อง
ไข่เจียวให้อร่อยนี่มันทำยากนะ
ตอกไข่ ตีไข่ ใส่เครื่องปรุง
ถูก ใช่
ทอดอีกพลิกด้าน
ไม่พลิกผมไม่พลิกผมใช้ปิดฝา
ไม่พลิกด้วย ปิดฝาเอา
เน้นหนานุ่ม
อืม เป็นอย่างนั้นเนาะพี่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่า ถ้าได้ทำอาหารก็อาจจะชอบ
อาจจะอีกแล้ว
ถ้าไม่ต้องล้าง
อาจจะอีกแล้วเลย
ผมไม่มีโอกาสได้ทำไง
ทำไมอ่ะ
เพราะพวกผมไม่น้องไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปในครัว ผมนั่งกินอย่างเดียว
แปลว่าไม่ทำแหละ ตอบง่ายๆเลย ไม่ต้องตอบไม่ต้องไม่ต้องตอบว่าทำแล้วจะทำอะไร แต่ว่าไม่ได้ทำจบ
ใช่
พีคเหรอครับ ต้องเป็นต้มๆอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไข่น้ำ
เฮ้ย
ผมรู้เขาชอบกินไข่น้ำ
เฮ้ยเปล่าเมื่อกี้ผมผมสีสวยขึ้นว่ะ
อ๋อ เออไม่เลี้ยงเลยครับตอนนี้
ไซบีเรียนฮัสกี้ครับ เพราะว่าแม่กับพี่สาวอยากเลี้ยง ผมก็เป็นแค่คนที่ตื่นมาแล้วเจอ
ผมไม่ได้เลือก
ผมไม่เลือก
พี่โตซิลลิฟูครับ
โอ้ฉันคิดถึงเธอ
ใช่
คิดถึง ของผมชอบบางโตเนื้อแท้ครับ
คนละคนกันวะ
คนละคนพี่โตก็เป็นอีกคนที่ชอบแต่ว่า ผมชอบพี่ฮิวโก้แล้วกัน
ตอนเด็กอยากเป็นสัตวแพทย์
เอาดี
จริงผมชอบหมาไง
ใช้ได้
โตมาเหลือแต่สัตว์
สัตกร
สัจกร
สัตกร ผมอยากเป็นวิศวกรครับ
แล้วก็จบมาด้วยนี่
ใช่ไหมล่ะ
แล้วทำไมไม่เป็นอ่ะ
หรือไปเลยดีไหมล่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
ผมอยากไปอังกฤษ ผมยังไม่ได้ไปอังกฤษ ผมจะไปดูวิมเบิลดันอยากไปดูเทนนิสรายการเก่าแก่ที่สุดในโลก แกรนด์สแลมหนึ่งเดียว
อยู่ที่อยู่ที่อังกฤษเหรอ
อยู่ที่อังกฤษ
ผมก็อยากไปอังกฤษเหมือนกัน
เฮ้ย ไปทำไม ไปเหมือนกันอีกแล้ว
อยากไปสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซี you know
I know
ก็ไปด้วยกันเลย
มันผมว่าผมไม่ได้เชียร์หรอกมันอยู่ในสายเลือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
กล้าพูดเหรอ
มันอยู่ในสายเลือดไม่ว่าเขาจะตกอันดับหรืออะไรก็ตาม
ผมเพิ่งได้แชมป์มาดิ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีฟุตบอล
โอ้ในปีนี้ ก็ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีก็คือ เรื่องละครเนี่ยแหละ อยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดของตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองในเรื่องการแสดงการแสดง แล้วก็อยากพัฒนาเรื่องการร้องเพลง ปีหน้าก็อยากจะมีโปรเจกต์ใหญ่ ๆ กับช่องวันอีกสักอัน อันนี้วอนขอนะครับไม่ได้ตอบ
คิดว่าอยากจะทำให้ตัวเองภูมิใจในผลงาน <laughs> แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นความสุขง่ายๆอะไรใช้ชีวิตสงบสุขกินข้าวอร่อย ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้แสดงเล่นดนตรี แล้วก็มีผลงานที่ดีให้คนอื่นดู
รอตลอด ผมอยากมีประตูโดเรมอนไปที่ไหนก็ได้ เพราะว่าไปที่ไหนก็ได้แล้วแป๊บเดียวก็กลับมาได้ละ อยู่ๆแบบปวดอึตรงนี้ อยากไปอึที่อังกฤษ ก็ได้
ยกตัวอย่างอะไร
หรือว่าแบบอยากวันนี้อยากไปกินข้าวที่เชียงใหม่ก็ไปได้
อืม ผมอยากจะบินได้
อยากบินไปอึที่อังกฤษต่อไหมพี่
เออ ผมอยากไปหาเพิร์ลอยู่ที่อังกฤษ แต่ไม่อยากใช้ประผมไม่อยากใช้ประตูเขาปลายทางเหมือนกัน
โอเค
ขอให้รอก็พอขอให้รอก็พอ
โอเค ถ้าโพสประจำตัว ถ้าโพสประจำตัวผมก็จะยืนล้วงกระเป๋า แต่ว่าผมไม่ได้ล้วงกระเป๋าธรรมดาไง
ผมมีผมมีให้ยืม กระเป๋าผมอะ
ผมล้วงกระเป๋านี่แบบเวลายืนถ่ายก็จะยืน
จบแล้ว
แต่จมูกด้วยปะ
สำหรับพวกเราสองคนนะครับพีคแล้วก็เพิร์ลนะครับ พวกเราก็พร้อมจะ
ไม่ต้องแอคเลยป่ะแบบพูดเหมือนพูดกับคนอื่น
ก็ฝากด้วยครับ หวังว่าทุกๆคนจะ
ครับ ถูกใจผลงานเนาะ
ถูกใจผลงานของเราแล้วก็ได้รู้จักพวกเรารวมถึงพวกเราก็อยากรู้จักทุกคนด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้น
จะได้มีความทรงจำดีๆ ร่วมกัน
ฝากด้วยนะฮะ เออ คุณไม่มีกระเป๋าเหรอ
ผมลงนี้ได้ป่ะ ผมลงนี้ได้.